สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CHARLEE TALK วันนี้นะคะมีคำถามจากทางบ้านเข้ามาหลากหลายเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการผลิตลำไยยังไงให้ได้คุณภาพนะคะ เกดจึงได้เชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราขอเชิญแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมสุภชัยเหล่าสามารถนะครับพนักงานขายเขตเหนือบนนะครับชื่อเล่นชื่อบาสครับผม
ค่ะพี่บาคะวันนี้เกดจะขอหยิบยกหัวข้อหนึ่งค่ะ ที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือเรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ในช่วงลำไยติดลูกมะเขือพวงค่ะ อยากให้พี่บาช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ครับผม ได้เลยครับผมก็ลำไยนะครับติดลูกมะเขือพวงนะครับก็จะอยู่ที่ช่วงลูกที่เท่าลูกแก้วหรือเท่าลูกมะเขือพวงนะครับผม โดยการใช้ทางดินของทางบริษัทนะครับจะเป็นตัว 12 6 24 นะครับผมอัตราการใช้เนี่ยจะอยู่ที่ 3-5 ขีดต่อต้นนะครับก็ดูว่าต้นของเราเนี่ยติดลูกมากติดลูกน้อยนะครับถ้าติดลูกมากเนี่ยก็ใช้ 5 ขีดติดลูกน้อยก็ใช้ 3 ขีดนะครับผมโดยห่างกัน 14-15 วันต่อครั้งนะครับใช้จนกว่าลูกเม็ดในลำไยนะครับจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับถึงเปลี่ยนสูตรนะครับผมส่วนทางใบเนี่ยเราจะแนะนำตัว 20 เสมอคันโปนะครับแล้วก็โปรฟิกเอนไซม์นะครับผมในสูตรนี้ในส่วนนี้จะช่วยในเรื่องของการขยายลูกต้นไม่โทรมนะครับผมแล้วก็ลดการหลุดร่วงนะครับผมโดยอัตราการใช้เนี่ยก็จะอยู่ข้างใต้คลิปนะครับผม
ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งค่ะที่ไม่สามารถมองข้ามไปได้เลยก็คือ ช่วงขยายลูกและช่วงก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยค่ะ อยากให้พี่บาสช่วยพูดถึงช่วงนี้หน่อยค่ะ
ครับได้เลยครับผมก็ในส่วนนี้นะครับก็สำคัญอย่างมากนะครับผมก็คือใกล้เก็บเกี่ยวใกล้ได้เงินละทางบริษัทนะครับจะแนะนำตัว 12 0 45 ขอบ KS นะครับผมอัตราการใช้เนี่ยหรือว่าช่วงการใช้เนี่ยจะเหมือนปุ๋ยข้างต้นก่อนขยายลูกที่เราแนะนำไปนะครับผมในส่วนนี้ก็คือจะใช้ตั้งแต่เม็ดในดำ
ค่ะ
เม็ดในลำไยนะครับเริ่มเปลี่ยนสีจนถึงระยะก่อนเก็บเกี่ยวใช้ยาวเลยนะครับสูตรนี้ส่วนทางใบนะครับก็จะแนะนำเป็นตัว ชาลีเฟส 13535 นะครับคันโปแล้วก็โปรฟิกเอนไซม์นะครับในส่วนนี้ในสูตรนี้ก็คือจะช่วยในการขยายลูกเร่งน้ำหนักเพิ่มสีนะครับแล้วก็ลดการหลุดร่วงลดการแตกของลูกนะครับแล้วก็ทำให้สีลำไยสวยต้นไม่โทรมใบไม่โทรมนะครับผมส่วนอัตราการใช้เนี่ยก็จะอยู่ข้างใต้คลิปนะครับผม
ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวสวนลำไยทุกๆท่านนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลำไยนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่ www.charliespc นะคะ .com ค่ะ ในนั้นก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับลำไยแล้วก็มีพืชอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ เกดกับพี่บาต้องขอตัวไปก่อน คลิปหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ